ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดสมุทรปราการ ชุดเฉพาะกิจโควิด -19 ร่วมมูลนิธิร่วมกตัญญูลำเลียงผู้ติดเชื้อส่งโรงพยาบาลสนามขอยืนยัน เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูชุดเฉพาะกิจโควิด -19 พร้อมรถยนต์ตู้จำนวน 4 คัน มารับแรงงานต่างด้าวจำนวน 30 คน ซึ่งติดเชื้อยืนยันที่พักอาศัยอยู่ที่เจริญศิลป์คอนโด ตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำไปส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สมุทรปราการ หลังได้รับการร้องเรียนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งแรงงานต่างด้าวทั้ง 30 รายเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์ใหญ่ โรงงานอาหารบรรจุกระป๋อง ซึ่งตั้งอยู่ในซอย 3B นิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการ มีพนักงานติดเชื้อโควิดยืนยันมากถึง 369 รายในวันนี้ ที่ยังคงตกค้างอยู่เพื่อนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ได้ครับ
ส่วนมาตรการต่างๆที่โรงงานเป็นยังไง
ในส่วนของโรงงานเนี่ยนี่เดี๋ยวต้องไปทางสาธารณสุข อำเภอครับแล้วก็จังหวัดเขาก็จะดำเนินการต่อไป
ส่วนเราก็จะมีการป้องกันเชื้อ
ใช่ครับ
อย่างรัดกุมมากขึ้น
ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ ขออนุญาตนะโทรหาสามห่วงแป๊บนึง
ได้ ผู้ติดเชื้อใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เป็นกี่คน
ในเบื้องต้นเราได้รับแจ้งจากการประสานจากทางรพ.สมุทรปราการนะครับแล้วก็สาธารณสุขในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับว่าวันนี้ให้จัดทีมปฏิบัติการออกรับ ผู้ป่วย
ครับ
จำนวนประมาณ 20-30 รายนะครับ
ครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเป็น2พื้นที่ในละแวกใกล้เคียงกัน
ครับ
ในการปฏิบัติการเพื่อการรัดกุมเพื่อการตรวจเช็ค
ครับ
รายชื่อให้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น
ครับ
ชาวต่างด้าวทั้งหมดนะครับเป็นแรงงานต่างด้าวก็จะต้องมีการจัดสถานที่เพื่อรวมเป็นจุดรวมพลแล้วก็มีวิธีการในการคัดกรองเพื่อคัดแยกให้ตรงตามรายชื่อ
ครับ ครับ
จากทางที่หน่วยงานภาครัฐได้ออเดอร์เรามานะครับ
ไปส่งที่ไหนฮะ
ในเบื้องต้นในวันนี้จะต้องนำส่งที่โรงพยาบาลสนามมหาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการครับ
ครับโรงงานที่เป็นโรงงานเดียวกับที่เป็นคลัสเตอร์ป่ะฮะ
น่าจะใกล้เคียงในพื้นที่นี้แหละครับ
อยู่ในนิคม
อยู่ในผมในพื้นที่นี้ครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ มีปัญหาติดขัดอะไรไหมฮะในการรับส่งวันนี้
ไม่มีครับ
เรื่องของภาษาเรื่องของ
ทุกภาคส่วนมีการประสานงานบูรณาการทำงานด้วยกันอย่างดีครับ
ภาษาเรื่องของอะไรในการสื่อสาร
เรื่องของภาษาส่วนใหญ่ การสื่อสารผมคิดว่ายังไม่ติดขัดอะไรนะครับวันนี้เราขอดูเอกสารในการ declare ตัวตนได้ชัดเจนคือไม่พาสปอร์ตก็ work permit อะไรเงี้ยแล้วหรือพาสปอร์ตนี้ครับ
ครับ
นะครับก็มีการยืนยันตรงตามเอกสารทั้งหมดนะครับ
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังตอนนี้ที่คลัสเตอร์ตัวนี้ฮะอยู่ตรงไหนบ้างครับ ย้ำนิดนึงได้ไหม
จริงๆแล้ววันนี้โดยทั่วไปนะครับผมบอกว่าโดยทั่วไปแล้วก็วันนี้โดยคลัสเตอร์ที่ออกมานี้มุ่งอยู่ที่ ส่วนใหญ่ที่วันนี้ไปรับก็อยู่ในส่วนของพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับก็คือแรงงานที่เยอะๆนะครับทุกพื้นที่ผมคิดว่ามีความเสี่ยงทั้งหมดนะครับแล้วก็พื้นที่สมุทรปราการส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับวันนี้ก็ต้องฝากบอกกับทุกท่านครับที่เป็นแรงงานครับดูแลตนเองดีๆทั้งคนที่ติดเชื้อแล้วและยังไม่ติดเชื้อนะครับต่างคนต่างดูแลกันดีๆครับแล้วก็ส่วนของคนที่ติดเชื้อถ้ามีอะไรก็พยายามติดต่อกับส่วนภาครัฐนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือได้ไวที่สุดครับ
โอเคครับพี่
ครับ